สู้จนได้เซต volleyball หญิงไทยประเดิมพ่ายสหรัฐอเมริกาศึกเนชั่นลีก 2024 นัดหน้าสู้กันใหม่ volleyball หญิงไทยสู้สุดใจทำแต้มไล่บี้สหรัฐอเมริกาอันดับ 2 ของโลกจนได้ 1 เซตก่อนสุดท้ายพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย 1-3 เซตในแมตช์ประเดิมสนาม volleyball หญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์แรกที่ประเทศบราซิลโดยนัดสองสาวไทยจะพบกับเซอร์เบียคืนวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้เวลา 0 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์แรกระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคมที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล โดยเมื่อคืนวันพุธที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาทัพ volleyball หญิงทีมชาติไทยอันดับ 13 ของโลกประเดิมสนามแมตช์แรกพบกับสหรัฐอเมริกาอันดับ 2 ของโลก โค้ชยะ ณัฐพล ศรีสมุทรทรนาคจัด 6 คนแรกลงสนามประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันทีม หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำและวิภาวีสีทอง การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์แรกระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคมที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล โดยเมื่อคืนวันพุธที่ 15 พ.ค.ที่ผ่านมาทัพ volleyball หญิงทีมชาติไทยอันดับ 13 ของโลกประเดิมสนามแมตช์แรกพบกับสหรัฐอเมริกาอันดับ 2 ของโลก โค้ชยะ ณัฐพล ศรีสมุทรทรนาคจัด 6 คนแรกลงสนามประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันทีม หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำและวิภาวีสีทอง เซต 3 สหรัฐเรียกฟอร์มเก่งกลับมาเล่นได้ดุดันก่อนนำห่าง 13-3 แม้ไทยจะทำแต้มไล่มาแต่สาวมะกันเล่นได้แน่นอนกว่าเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากในเซตนี้ 25-12 สหรัฐอเมริกาขึ้นนำไทยอีกครั้ง 2-1 เซตที่ 4 เริ่มต้นกันมาอย่างสูสีก่อนสาวมะกันจะค่อยๆทำแต้มหนีห่าง 18-11 ความแม่นยำหายไปบวกกับบอลแรกของสาวไทยไม่ดีทำให้สาวมะกันค่อยๆทำแต้มหนีห่างงอและเอาชนะในเซตนี้ไปได้ทำให้สหรัฐอเมริกาเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-1 เซต 25-22 19-25 25-12 25-18 คว้าชัยประเดิมสนามสัปดาห์แรก volleyball ชั่นลีก 2024 โดยโปรแกรมนัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะพบกับเซอร์เบียคืนวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้เวลา 0 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD